สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แนนจะพามาดูบรรยากาศงานวันเด็กนะคะ วันนี้น้อง NavaNano ก็มาเที่ยวด้วยเนาะ NavaNano มาร่วมกิจกรรมอะไรคะ
ระบายสีหนูได้คุณหมอ
อ๋อหนูระบายสีคุณหมอใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะนี่เลยค่ะ แล้วหนูก็อยาก กินบ้านเลย
ก็มีแจกขนมกันด้วยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้พี่วาเพื่อนพี่วาแล้วก็น้องนาโนกำลังระบายสีอยู่
นี่
อันนี้เป็นผลงานใครคะเนี่ย
ผมงานนะโนค่ะ
แล้วอันนี้ล่ะคะพี่วาว่าระบายสีอะไร จิตรกรใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะจิตรกร
ระบายสีเสร็จทำยังไงลูก
ที่ หยิบ
จับรางวัลใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
นาโนได้อะไรเอ่ย
ได้ลูกโป่ง
พี่ๆเขาใจดีใช่ไหมคะ มีลูกโป่งให้ด้วย
นี่นะเราได้ลูกโป่งน่าเล่นมากเลย
แล้วก็ได้อะไรอีกคะพี่ๆเขามาให้โอ้โหมีขนม
หนูชอบกินกับพี่หวามาก
น้ำส้มแล้วก็แฟ้ม
ใช่เลยค่ะหนูชอบแบบนี้มากเลย
สนุกไหมคะลูก?